สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวจุดพลุเล่นริมถนนไม่หวั่นคนขับขี่เจอขุดเป็นถึงคนดังทำตำรวจรวบตัวควันเมื่อเร็วๆนี้วิดีโอของหญิงสาวคนหนึ่งได้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโซเชียลฮ่องกงหลังจากเธอได้จุดพลุดอกไม้ไฟริมถนนสาธารณะและส่งผลกระทบแก่ผู้ที่สัญจรไปมาจากวิดีโอหญิงสาวรายนี้สวมเสื้อเกาะอกสีขาวและกางเกงยีนส์ขาสั้นเธอและเพื่อนๆเดินอยู่บนทางเท้าด้านนอกตึกพักบนถนนในเขตหยวนหลงของฮ่องกงจากนั้นเธอได้จุดพลุดอกไม้ไฟด้วยอาการตื่นเต้นโบกดอกไม้ไฟไปมาส่วนเพื่อนๆยืนถ่ายคลิปหัวเราะขำขันโดยประกายไฟได้พุ่งตรงไปยังถนนซึ่งขณะนั้นมีคนกำลังปั่นจักรยานผ่านมาเขาต้องขับเบี่ยงออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากดอกไม้ไฟหลังจากวิดีโอถูกเผยแพร่ชาวเน็ตได้วิจารณ์หญิงสาวรายนี้อย่างล้นหลามก่อนจะค้นพบว่าเธอเป็นคนดังบนอินเทอร์เน็ตมีชื่อว่าโซเฟียหรือเทพีแห่งโลกสเก็ตบอร์ดซึ่งมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากถึง 21,000 คนซึ่งเธอมักจะอัปโหลดวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับชีวิตและช่วงเวลาที่เธอเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยชุดสุดเซ็กซี่ต่อมาในวันที่ 3 ตุลาคมทางตำรวจได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่ามีคนจุดพลุดอกไม้ไฟตามท้องถนนอย่างผิดกฎหมายและการกระทำนี้ได้ถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตประชาชนจึงเรียกร้องให้ตำรวจรีบดำเนินการภายหลังการสอบสวนพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 กันยายนผู้กระทำผิดเป็นหญิงสาวอายุ 24 ปีเธอถูกควบคุมตัวในวันที่ 5 ตุลาคมพร้อมตั้งข้อหาใช้พลุหรือประทัดผิดกฎหมายขณะนี้เธอกำลังอยู่ระหว่างการถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนโดยตำรวจได้เน้นย้ำว่าการจุดพลุและประทัดไม่เพียงแต่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายแต่ยังเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของบุคคลและทรัพย์สินด้วยตามกฎหมายของฮ่องกงดอกไม้ไฟและประทัดเป็นสินค้าอันตรายผู้ผลิตจัดเก็บขนส่งหรือใช้สินค้าอันตรายอย่างผิดกฎหมายจะต้องระวังโทษจำคุกสูงสุด 12 เดือนและปรับ 200,000 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือราว 940,000 บาทนอกจากนี้บุคคลใดก็ตามที่จุดพลุดอกไม้ไฟอย่างไม่ตั้งใจหรือประมาทเลินเล่อซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายหรืออันตรายแก่บุคคลใดๆจะต้องได้รับโทษสูงสุดคุก 3 เดือนและปรับ 2,000 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือราว 9,400 บาทขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ